สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนการเล่น Dumbbell Press สาม ระดับแบบไม่มีเบาะกันค่ะ เริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ Flat DUMBBELL CHEST Press ท่านี้ก็ง่ายมากๆนะคะ เราก็นอนราบกับพื้นเหมือนเรานอนอยู่บนเบาะได้เลย และจังหวะที่ข้อศอกแตะลงพื้นเนี่ย เราจะไม่ค้างที่พื้นนานนะคะ จังหวะในการเล่นเพื่อนๆก็สามารถ Copy เล่นตามที่บีเล่นให้ดูได้เลยค่ะ ท่าที่สองนะคะ Decline DUMBBELL CHEST Press ท่านี้เนี่ยเราจะยกแกนลำตัวขึ้นและหลังขึ้นจากพื้นนะคะ เกร็งแกนลำตัวให้ตรงนะคะ อย่าหลังงอนะ แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆ เหมือนเราเพรสปกติได้เลย ง่ายมากๆใช่ไหมคะ ท่าที่สามนะคะ Incline DUMBBELL CHEST Press ท่านี้นะ เราสามารถพิงกับเตียง พิงกับโซฟา พิงกับม้านั่งยาวๆแบบในคลิปได้เลยนะ และพยายามเกร็งแกนลำตัวให้ตรงนะคะ อย่าหลังงอนะคะ แล้วก็เพรสแบบปกติตามในคลิปได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถไปฝึกตามคลิปที่บีเล่นให้ดูได้เลยนะคะ ก็บีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องบีไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ